ก็ วันนี้ที่ ค้นมาได้ พระเก่าๆของเราก็เหรียญพ่อเชยเข็มกัด
อืม อืม พ่อทองอยู่เหรียญหายากเมืองราช
ครับได้ยินแต่ว่าเก๋ดีไม่มีอยู่จริงพร้อมสอนให้ดูรู้จักเอาตัวรอดใช่ เนี่ยเห็นไหมคนที่เขาให้ข้อมูลเกี่ยวกับพระสมเด็จหลังตาแผ่นดินไม่ใช่ผมพูดคนเดียวเขาพูดกันทั้งบ้านทั้งเมืองแล้วตอนนี้
อืม
แล้วเขาก็ซื้อกันทั้งบ้านทั้งเมือง ก็มีไอ้กลุ่มพวกเนี้ย กับอวตารของมันเนี้ย นะ ผมจะบอกมึงจะไปต่อต้านทำไมนะ คำนี้เอาไปใช้เลยนะไอ้พวกอินฟูทั้งหลายแหล่นะวันนี้ผมฟ้องไปคนหนึ่งฟ้องหนักด้วย
อืม
มันเอา คำของผมเนี่ยไปแปลงสาร
อืม
เราบอกว่าสมเด็จหลังตาแผ่นดินสร้างปี 2495ใครบอกว่าสร้างในยุคสมเด็จโต
อืม
จะตลกไปกันใหญ่ ท่านเผ่าเป็นคนสร้างถ้าคิดว่าสมเด็จหลังตาแผ่นดินสร้างในยุคสมเด็จโตก็คือท่านเผ่าอยู่ในยุคสมเด็จโตด้วยสิ
อ่า
ไอ้พวกนี้เนี่ยนะ คือพวกที่นะ เอาเราไปทำให้เสียหาย
ใช่
ต้องจัดไหม
เรื่อย
ต้องโดน
อืม
นะฮะ ไอ้พวกนี้ต้องโดน และไอ้อีกคนหนึ่งอีกที่เอา และเอาเสียงเราไปใส่ทำให้คนเข้าใจผิดอ่ะ
อืม
ถูกไหม
อืม
ไม่มีสามัญสำนึก
อืม จัดหนักๆครับจัด
แล้ววันหนึ่งมันก็เกิดจริง ใช่ไหมอยากได้ยอดวิว นิสัยเหมือน ไอ้นั่นไหมเอาดีเข้าตัวเอาช่วยคนอื่น
อืม
ใครจะเดือดร้อนอะไรไม่สนขอให้กูได้ผลประโยชน์
ต้องเอาให้หนักครับอาจารย์ พระปิดตาที่ไหนครับ อ่า ชัดเจนครับ อาจารย์อย่างนี้ต้องจัดให้หนักครับไอ้พวกปากดีทั้งหลายมันหายอดวิวอย่างเดียวหาแสงพวกนี้เหมือนกันหมด
ถูก นี่เข้าไปดูใน TikTok ต่างๆตอนนี้นะไอ้พวกนี้นะ เอาคลิปของสันขวานไปลงเพื่อได้ยอดวิวเพราะคลิปมันเองไม่มีคนดู ก็จัดไปก็แค่นั้น
อืม
มีใครอีกคนหนึ่งนะ ไอ้นี่ไอ้นี่ไอ้นี่อีกคนไอ้นี่ไอ้นี่ไอ้นี่ ไอ้นี่ ไอ้นี่ก็ต้องจัดให้หนัก
อืม
ไอ้นี่ไปเอาอะไรนะ พระเก๊ๆมาแล้วเอาเสียงเราไปใส่
อืมโอ้ยนี่แอบอ้าง
ไอ้นี่เอาพระเก๊ๆเรามาแล้วเอาเสียงเราไปใส่
เปล่า
ประกอบกับนะ คือเวลาลงคลิปเราแล้วคนจะดูมันเยอะไง
อืม
ไอ้นี่อีกเนี่ยบอกให้รู้ล่วงหน้า
อืม
บอกให้รู้ล่วงหน้า
ไม่สารถึงจะได้ไม่งง
จะได้ไม่งงจะได้เตรียมตัวไว้
อืมไอตัวนี้น่าโดนพี่ชาคิด
ทุกคนคิดเหมือนกัน
อืม ข้อมูลยืนยันตัวตนคุณวิพลถือว่าเป็นข้อมูลที่น่าเชื่อถือมากกว่าคำพูดพี่วรกร
ถูกเขาคนระดับนั้นถูกป่ะเขามีความสำคัญเขาทำหนังสือเพื่อไม่ให้พระวัดระฆังอ่ะ ถูกป่ะถูกลืมเลือน
อืม
เขาทำบุญเขาเป็นประธานจุดเทียนชัย
โอ้โห
เพื่อมึงขายพระกิน
อืมคนละเรื่องกันเลย
แต่ประเด็นคือไม่ไปลามปามเขาไม่ได้หรือไงหรือมึงคิดว่าชีวิตมึงจะลามปามใครก็ได้ เรื่องปู่ทวดไม่ฟ้องนะนอกเรื่องปู่ทวดอ่ะผมจะลากฟ้องให้หมด เรื่องปู่ทวดเนี่ยผมไม่ฟ้องผมบอกแล้ว นอกเรื่องปู่ทวดสมดกสมเด็จเนี่ยผมฟ้องหมด
หลายช่องเลยครับไม่ได้มีแค่นี้
แล้วผมบอกให้นะ ที่ผมอะฟ้องอะนะหนึ่งผมไม่ได้ฟ้องความเสียหายของตัวผมเองนะ
อืม
ผมฟ้องความเสียหายของสันขวานและบริษัท SK Check
อืม
คุณคิดแล้วกันว่าถ้าผมฟ้องมูลค่าของ SK Check และของสันขวานนะ
อืม
หนัก
คุณไปฟังว่าผมไม่นั้นนะ ถ้าผมฟ้องในความเสียหายของสันขวาน นะและ ฟ้องในนามของประธานบริษัท SK Check เนี่ย บางคนกลัวมาศาลเนี่ยนะ ผมยอมฟ้องคดีละ5 ล้านนะ
อืม
คือจะทำอะไรอ่ะไม่ใช่เอาประโยชน์ให้ตัวแล้วทำร้ายคนอื่น
บิดเบือนข้อมูลความจริงอันนี้โดนหนักครับสมัยนี้โดนกันเยอะ
จริงแล้วเตรียมหลักทรัพย์มาประกันตัวด้วยหลักทรัพย์ประกันไม่ได้เตรียมตัวนอนคุกก่อน
อืม
หรือไม่ก็เสียก็เดี๋ยวนี้ก็มีซื้อหลักเช่าหลักทรัพย์ไง
ใช่
คุณก็เช่าไปดิ นะ
เช่าที่เสียตังค์ฟรีนะ
ล้าน เช่าที่เสียฟรีล้านละกี่หมื่นไม่รู้อะ
ถ้าเกิดเป็นที่ตัวเองไปปุ๊บยังได้กลับคืนเราจบเรื่องแต่ถ้าเกิดเช่านี่คือเสียตังค์ฟรีเลย
ถ้ามีที่มาเอาโฉนดมาค้ำก็ไม่เป็นไรแต่ถ้าไม่มีไปเช่าหลักทรัพย์ก็เสียตังค์ฟรีไป
อืม ไอ้พวกมาปั่นป่วนด้วยครับมันก็กวนนะ
อยากรู้จักผมเดี๋ยวได้รู้จัก ผมแจ้งหมดแหละผมพิมพ์แจ้งหมดว่าประมาณไหนประมาณไหนจะได้เตรียมตัวไม่ฉุกละหุก ผมแจ้งถึงขนาดว่าผมฟ้องเรียกค่าเสียหายเท่าไหร่แล้วให้เตรียมหลักทรัพย์มาให้พร้อม
ล้านละแสน ปล่อยนานแล้วต้องจัดบ้างคนไม่มีจิตสำนึก
จริงผมถ้าเกิดว่า ก่อนวันที่ผม บอกนะ ทำอยู่อะไม่เป็นไรหลังวันที่บอกยังทำอยู่อะถือว่าอะไร ถือว่าไอ้พวกเนี้ยคิดว่าไม่โดนจริงๆ
ใช่
แสนละหมื่นก็ล้านละแสนอะคุณก็เตรียมเช่าหลักทรัพย์ไว้
สวัสดีพี่ๆทุกท่านเลยนะจ๊ะ TikTok คนดูเป็นแสนแต่โดดเดี่ยวหน้าบัลลังก์
จริงแล้วผมบอกว่าอันเนี้ยถือว่าเป็นการหาประโยชน์ให้ตัวเองโดยนิสัยเสีย ผมไม่รู้จักเป็นการส่วนตัวกับพวกเขานะ และถ้ามีการขออนุญาตพูดคุยกันเรื่องถูกไหมแล้วผมอยากจะรู้ว่าเวลาโดนแบบเนี้ย นะ ใครจะช่วยคุณบ้าง
งานนี้มีติดคุกกันแน่ เจ้าตัวมาเองเลย
เจ้าตัวจริงหรือเปล่า
ตัวจริงเนี่ยเดี๋ยวละ ผมต้องขออภัย
และผมอยากถามว่าแล้วเวลาทำทำไมไม่คิด
ได้ปลาเล็กไม่ได้ตัวใหญ่
นี่อย่างเคสเนี่ยผมจัดเลยขอหนักๆเรียกความเสียหายของผมของเอ็กเคเช็คด้วย
โอ้โห ต้องมีติดคุกกันบ้าง
นี่ ผมส่งเรื่องเข้าห้องในหมดแล้ว คือ มันต้องมีจิตสำนึกอะในการที่จะทำอะไรแบบนี้
ใช่ครับก็ไม่ใช่พระที่สมเด็จโตสร้างเป็นพระหลวงปู่ หลวงปู่
แล้วเวลาผมบอกอะผมบอกว่าพระสร้างปี2495แต่ไปตัดคลิปว่าผมบอกว่าพระสร้างปี2495เป็นพระสมเด็จโตท่านเผ่ายุคสมเด็จโตเอาได้
นี่ก็จะเข้าความผิดเลยนะ
เอาได้
เอาให้เป็นบทเรียนอย่าไปยอมให้ง่ายๆพี่ปีลา
เอาอย่างนี้ นะ เคสของคนที่พิมพ์ขอโทษหน้าไลฟ์เนี่ย คุณไปทำคลิปขอโทษใน TikTok คุณดีกว่า แล้วเดี๋ยวเวลาคุณน่ะรับหมายศาลแล้วมาที่เนี่ย นะ เรามาคุยกันอีกทียังไงผมขอเห็นหน้าคุณก่อน ยอมความหรือไม่ยอมความอ่ะมันขึ้นอยู่กับสิ่งที่คุณไปรับผิดชอบในหน้า TikTok ของคุณ อย่างน้อยๆเนี่ยอยากรู้จักผมนะมารู้จักกันก่อน
เวลาโดนจะได้ไม่ต้องตกใจ creator มือใหม่ไม่ต้องร้องเบิกเหรียญรอเลยหนูหนูพี่เต้าหู้ เพราะเชยสวยจัง ผมขอโทษด้วยใจจริงสำนึกผมไม่คิดไม่ถึงจริงๆครับ บิดเบือนความจริงถือว่าเป็นโทษหนักมากๆปกติจะยอมความเขาต้องโพสต์ขอโทษเป็นสาธารณะอย่างน้อย10 วันก็ยังดี โอ้โห
คือทำไมอ่ะทำไมต้องให้มันเกิดเหตุการณ์แบบเนี้ย
จริง
จริง วันเนี้ยผมทำคลิปแบบคือผมเห็นฟ้องเนี่ยแต่ละเคสเนี่ยบางครั้งเราถือว่าเวลาไปดูอ่ะมันคือเฮ้ยพวกคุณทำไมพวกคุณไม่มีจิตสำนึกกันเลย
ใช่
ฟังอะไรจากนะ มันก็แค่หลอกใช้พวกคุณ แล้วผมอยากรู้ว่ามันจะมาช่วยคุณไหม แล้วไม่มีเรื่องหนึ่งเมื่อวานเราเคืองมากเคืองจนเราไล่แคปฟ้องหมดเลย
ตอนนี้ น่าจะหมายศาลน่าจะออกแล้วแหละครับรู้เท่าไม่ถึงการอีกและน่าเบื่ออะ โดนจริงๆนะครับเพื่อนผมเคยโดนเสียให้เขาหลายแสนเลย
เอาอย่างเงี้ย ผมจัดคอนเสิร์ตทีอะ
อืม
ลงทุนกี่ล้านนะ
อืม
แล้วถามว่าคุณทำให้ เอาชื่อเสียงผมไปล้อเล่นเนี่ย
อืม
คุณคิดตัวผมเนี่ยกระจอกโนเนมเหมือนนะเหมือนที่อะนะ
อืม
มันพูดอ่ะก็อยากรู้จักผมจะได้รู้จัก
ก็ดี
ก็ดีมาเจอกันราชบุรีก่อน
อืม เดี๋ยวหมายศาลถึงค่อยมาคุยกันลาดลีพี่ พิมพ์ไปตอนนี้ก็ไม่ได้ละไม่ทัน
นี่ สำนักข่าวทุกสำนัก
แต่งเดิน
ยังกับเราไม่รู้จัก
อืม
ไม่เป็นไรอยากรู้จักผมได้ไม่ใช่ปัญหาเลย
อืม
แล้วคุณไปเช็คบริษัท SK เช็คด้วยนะ
อืม ดีครับเห็นด้วยพวกมาด่าแบบสนุกปากเห็นเราเงียบเอากันใหญ่เชือดไก่สะบ้างพิติบ้านนอก กินข้าวผัดรอได้เลยครับจัดไปพี่เก่าบางสะพาน อย่าไปยอมมันครับเดี๋ยวมันได้ใจพี่สิวัตร เห็น
แล้วถามว่าคอนเทนต์น่ะ ถ้าทำอ่ะ ออกมาเนี่ยถูกไหม ในทางที่เป็นกลางอ่ะไม่แปลกนี่ไปเอาพระเก๊แล้วเอาเสียงเราไปใส่
ราชบุรียินดีต้อนรับ
ไม่ได้อยากเป็นคนนะ ใจร้ายขึ้นลงขึ้นศาลแต่ถามพวกคุณมันก็เสพวัฒนธรรมแบบนี้จริงๆนะ ใช้ว่าทะลึ่งไม่เข้าเรื่องแล้วที่เราโกรธมากคืออะไรรู้ป่ะ ผมบอกเลยนะผมมีเรื่องโกรธมากอยู่เรื่องนึง
ที่ไม่สบายก็มันเข้ามากันโอ้โหแบบ
ถูก เนี่ย
ไม่ได้รู้เรื่องเลย
น้องผมเนี่ย ไม่สบายแล้วก็ไม่ยอมไปรักษา
อืม
ใครโทรศัพท์ไป ก็ไม่รับห
อืม
นีการรักษา
อืม อืม เรามาบูลลี่กัน
ผมก็โพสต์ เรื่องเกี่ยวกับน้องผม
อืม
แล้วคอมเมนต์แต่ละคอมเมนต์ที่ไม่รู้อีโนอีเน มันไม่ได้สิทธิ์อะไรเลยที่มึงจะมาเม้น ในกระทู้แบบนี้
ใช่
แล้วพอผมส่งเรื่องฟ้อง นะ ทำมาเป็นขอโทษนู่นเนี่ยผมก็บล็อกหมดอ่ะ ผมพิมพ์ให้เตรียมตัวเสร็จปุ๊บผมก็บล็อกหมดไม่ต้องมาคุย
อืม
อยากได้ยอดวิวแต่ละเมิดสิทธิผม มันตลกไปเปล่า
ไอ้พวกนี้จิตใจแย่มากเขาป่วยโพสต์นี้ไม่สมควรเข้าไปยุ่ง และคนที่เอาพี่ทวีไปแขวนเหมือนกันครับเอาให้หนักต่อไปจะได้ไม่เหิมเกริม
โอ้โหอันนั้นหนักแน่นะ
อ๋อ
ไม่ต้องเรื่องอะไรโอ้โห
เอานี่ก่อน ผมถามนิดนึงพี่ทวีเป็นใครอ่ะเพื่อนๆพิมพ์ให้ผมฟังหน่อย เอาว่า ต่างประเทศอ่ะยังต้องส่งบัตรเชิญพิเศษอ่ะให้พี่ทวี
อืม
ไปต่างประเทศอ่ะ ต้องบอกว่ามูลค่าทรัพย์สินพี่ทวีอ่ะ หลักหมื่นล้านเอาไว้ที่หลัง
แล้วที่บอกหนังสือเกนี่ฟ้องได้ไหมครับอาจารย์
ต้องให้เจ้าของหนังสือเขาฟ้อง
ไอ้พวกที่ดู เขมรมันเยอะมากครับยุ่งทุกเรื่องยังมีอีกหลายช่องที่เอาไปล้อกันสนุกเลยพี่ดีน
ก็ตอนเนี้ย เอางี้ดีกว่า ผมขออนุญาตพี่ทวีได้ไหมพี่ทวีอยู่นี่ไหมเนี่ย เอาจริงเนี่ยท่านส่งมาให้ผมเลยคลิปใครทำอะไรบ้างอะ ท่านไม่ได้นิ่งนอนใจกับเรื่องนี้เลยนะจะบอกให้
ใช่
ท่านติดตามโซเชียลนะ พวกคุณทำอะไรอะ ท่านรู้หมด
ใช่
ผมจึงบอกว่านะฮะ คุณไม่มีสิทธิ์ที่จะไปก้าวล่วงคนอื่น มีสิทธิอะไร แล้วไปก้าวล่วงคนอื่นเนี่ย เขาเพื่อนเล่นคุณเหรอถูกป่ะ
อืม
บุคคลระดับพี่ทวีคุณจะเคลียร์เขายังไง
ถ้าฟ้องแล้วมัดรวมกันไปขอโทษและแถลงข่าวในงานประกวดที่ราชบุรีน่าจะดีพี่ซี
ผมถามว่าบุคคลระดับพี่ทวีคุณนะ คุณมึงจะเคลียร์เขายังไง
เรื่องนี้ยอมไม่ได้ครับท่านเป็นผู้ใหญ่ที่ชอบและสะสมพระเครื่อง
ขอเก็บ
ท่านเข้ามาสะสมมาเครื่องท่านก็อยากมีความสุข
มาก่อนโน้ตอีกนะใส่วางผมบอกให้
คือนักสะสมเขามาสะสมเขาก็อยากจะมีความสุขแต่เขาต้องมาเจอเรื่องแบบเนี้ย จากการกระทำของใคร มีสมองแยกแยะกันไม่ได้เหรอครับ
สุดท้ายเดือดร้อนพ่อแม่ต้องมานั่งยกมือไหว้ พี่ทวีระดับประเทศท่านไฟเขียว แล้วรอดยากพวกเกรียนทั้งหลาย งานนี้พี่ทวีไม่สนใจเรื่องเงินแต่พี่ทวีต้องการปกป้องชื่อเสียงแกครับ
เอางี้ผมอะชดเชยได้แค่รู้ไหมโอ ระหว่างที่ไม่มีหลักทรัพย์ประกันแล้วต้องนอนคุกเนี่ยผมให้ทานกาแฟ SK Coffee ฟรี ส่งกาแฟ SK Coffee ให้ มาโพสต์ขอโทษเดี๋ยวผมขอเข้าไปดูคลิปใน TikTok
อ่า
นะ
อืม
ไม่ต้องพิมพ์ตรงนี้หรอก เพราะเดี๋ยวบางครั้งอ่ะ ผมบอกจริงนะคุณพิมพ์ในเนี้ย เผลอๆนะ คนที่เขาหมั่นไส้คุณเนี่ย
อืม
เขาจะไม่ให้ผมยอมด้วย
อืม
เดี๋ยวผมขอเข้าไปดูในคลิปคุณก่อนนะหลังจากผมไลฟ์เสร็จแล้วกัน นะไม่เป็นไรพักผ่อนไปก่อน
อืม
ไปดูพระเครื่องกัน
ขอพระเครื่องราคาหลักร้อยด้วยครับอาจารย์ทวีเป็นผู้ใหญ่ที่เป็นแบบอย่างในสายขวานที่น่าเคารพส่วนตัวส่วนชีวิตส่วนตัวท่านไม่เคยยุ่งเกี่ยวกับใครกับเรื่องนี้เลยครับ
เดี๋ยว ผมขอเวลา5 นาทีเดี๋ยวผมหาหลักไว้ให้นะแป๊บนึงนะอันนี้ก่อนคุยก่อนไป
อ๋อขอโทษไม่เอ่ยชื่อ ระเบียบการขอโทษผมนายอะไร นามสกุลอะไร
อ่า
ทำความผิดอะไร ต่อ นะพี่โอ๊ตบางแพ
อ่าใช่ อ๋อโพสต์ลอยๆใช่ไหม
โดยความผิดอะไรถ้าโพสต์ลอยๆเดี๋ยวหนักอีก
เดี๋ยวรักอีก ยังไม่สลด
ถ้าหัวหมอนี่เดี๋ยวหนักอีก ไปไม่เป็นไรครับ นะจบเรื่องตรงนั้นเดี๋ยวไปเข้าสู่ นะเรื่องราวของพระเครื่องวันนี้